สิ่งนี้โบไม่ได้วาดไว้ว่าพี่จะถามเลยค่ะ ยังอีก
ยังไม่เปิดแต่ถ้าโสดคือแสดงว่าเลิกเป็นแฟนแล้ว
ค่ะเป็นเพื่อนค่ะสมมติพี่เพิ่งเลิกกับแฟนเนี่ยพี่เปิดใจเลยไหมคะไม่ตอบแบบดาราปะ
เป็น นะ เราก็เป็นดาราท่านหนึ่ง
โฟกัสเรื่องงานค่ะ
เอายังไงฮะ
Status
ใน status ตอนนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดแล้วโสดจริง
โสดมานานยังคะ
มันเป็น แอบโสดค่ะ
แอบโสดคือยังไงพูดแต่เราแอบโสดคือยังไง
มันก็ ตอบได้เลย
ตอบได้ไหมตอบได้
บอกได้เลย
ตอบได้
เออ
กระชับกระชับ
กระชับกระชับ
โสดค่ะ
เออ
ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือตั้งแต่ที่โบโพสต์
จริงๆจริงๆก็มันก็เกิดการพูดคุยกันมาในระยะยาวแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็ เป็นไปตาม เลิกแล้วกันนะคะ
ไปตามเลิก
เลิก
ไปทำ
ไม่รู้
เรื่องอะไรอ่ะ
เลิกคือเลิกพี่งงกันเนี่ย
เลิกมีแฟนไงคะ
เลิกเป็นแฟนแต่ตอนนี้คือโสดคือถ้าโสดคือแสดงว่าเลิกเป็นแฟนแล้ว
ค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนก็คือไม่ สรุปคือพูดคุยไปต่อ
คบแล้วไปต่อไม่ได้
จริงๆก็เรียกว่า ลดสถานะ
ก็สถานะ
ไม่ตอบแบบดาราปะ
เราก็เป็นดาราท่านหนึ่ง
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันคุยกันได้
ยังเป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังร่วมงานกันปกติค่ะก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่เป็นปกติแต่ว่าแค่เป็นสถานะที่อยู่ในช่วงที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้พร้อมที่จะใช้สถานะที่แบบเป็นแฟนใช่เพราะว่าแบบต่างคนต่างแบบว่าไม่มีเวลาให้กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาแฟนเออ เออ
ใช่แล้วเราก็เรียกได้ว่าอยู่กันมานานแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะไรเงี้ย
ก็คือสาเหตุหลักก็คือเป็นเพราะเวลา
หลายหลายอย่างค่ะแบบหลายๆอย่างรวมๆกัน
เรื่องการทำงาน
แต่เรามานั่ง
แต่โบผ่านช่วง hurt มาแล้วถูกไหมไม่ได้ hurt แล้วตอนเนี้ย
จากที่เราโพสต์ตอนนั้น
สกิลเหรอ
เออ
อ๋อ
วาดไปหรือเปล่า
สิ่งนี้โบไม่ได้วาดไว้ว่าพี่จะถามเลยค่ะ ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติ นะคะถ้าสมมุติว่าใครจะอกหักแล้วก็จะต้องเกิดอาการหลังอกหักเป็นความเจ็บปวด ขอสัมภาษณ์พี่ๆด้วยได้ไหมคะว่าถ้าสมมติพี่ๆเพิ่งเลิกกับแฟนเนี่ยพี่ๆเปิดใจเลยไหมคะ
ไม่10 วันก็เปิดแล้ว
โอ้ย
สวยจังเลยอ่ะ
สวยป่ะสวยป่ะ เรา
แล้วเรา
ไม่มีไกด์คำตอบเหรอ
จะใช้เวลาก่อน
เราโฟกัสเรื่องงาน
หนู เอาจริงอันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารา
เออได้
แต่ว่าตอนนี้แบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากโฟกัสจริงๆในเรื่องงานจริงๆเลยอะแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนตัวเองตอนเนี้ยทุ่มชีวิตให้กับงานแล้วก็เวลาว่างๆหนูก็แค่อยากนอน
เรื่องงาน เออ
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็คิดว่าหนูอาจจะ ยังไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นคนรักที่ดีเท่าไหร่ในตอนนี้ค่ะ แฟนก็กรี๊ดน้องแฟนเก่าเหรอคะน้องนนท์ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆก็เจอกันหลายงานค่ะเพราะว่า น้องนนท์ก็เป็นมือเบสให้กับเพื่อนรักทอยค่ะ
อืม
ใช่
นะฮะ
แต่ลูกเป็นที่ฮือฮามากเลยนะโบแบบคนมาพูดถึงแบบอดีตของเราเก่าๆสมัยแบบว่าพี่มหาลัยกับน้อง
สวยงามจริงๆสวยงามอยู่เสมอหนูกับนนท์ก็เป็นแบบเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมากๆค่ะแบบว่าเขาก็ต่างคนต่างปรึกษาอะไรปัญหาชีวิตก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามมากๆค่ะ
โอเคนะ
จบเรื่องนี้เลยเหรอ?